มาต่อมาก็คือเลคเชอร์4ที่อาจารย์สอนก็คือเกี่ยวกับ Arrhenius Equation ซึ่งแบ่งเป็น 2 เรื่องย่อยๆออกมาก็คือ เรื่องแรกก็คือความน่าจะเป็นที่จะพบโมเลกุลในพลังงานใดก็จะมีสูตรเป็น P ก็คือความน่าจะเป็น I ตรงนี้ก็คือหมายถึงพลังงานระดับ I จะแปรผันตรงกับ E กำลังลบ E ก็คือพลังงานที่ I หาร kBT KB คือค่าคงที่ของโบสแมนซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 1.38 คูณ 10กำลังลบ 23 จูลต่อเคลวิน หรือถ้ายังไม่อยากจะจำก็แนะนำว่าให้จำค่า R หารเลขอะโวกาโด มันคือค่าเดียวกัน ก็ถ้าสมมติว่าเรามี 2 ระดับพลังงาน แล้วเราอยากรู้ว่าที่ระดับพลังงานไหนจะมีโมเลกุลมากกว่า เราก็เอาสมการเนี้ยมาตั้ง เราก็สมมติว่าพลังงานตอนแรกเป็น I แล้วเรามีพลังงานที่ 2 ก็คือเป็นพลังงานที่ J แล้วกัน ก็จะแปรผันตรงเหมือนกันก็คือ E กำลังลบ E ตอนนี้เป็นที่ J ส่วน KB คูณกับ T T อันนี้ก็ให้เป็นอุณหภูมิที่อุณหภูมิ I ก็ได้อุณหภูมิ J ไม่ต้องก็ได้อาจจะยากไป เอาอุณหภูมิเดียวกันก่อน ก็เราเหมือนเรามี2สมการเรามีสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 แต่ตอนนี้ยังเป็นแปรผันตรงอยู่ ถ้าเราเอาสมการเอา2เนี่ยมาหารกัน เราสามารถใส่เป็นเครื่องหมายเท่ากับได้ เราได้เป็น pi ส่วน p ที่ j จะเท่ากับ e กำลังลบ e i ส่วน kb คูณกับ t หารก็เอาก้อนข้างล่างก็คือ e กำลังลบ e ที่ j หาร kb คูณกับ t จัดรูปนิดหน่อย เราจะได้เป็น p ที่ i หาร p ที่ j e มันหารอยู่แล้วเป็น e กำลังลบใช่ไหม เราก็ตบขึ้นไป ก็จะได้เป็น e กำลังลบ e ที่ i ส่วน kb คูณกับ t ก็จะเป็นคูณ e เราจากกำลังลบใช่ไหม ถ้าเราตบขึ้นไปก็เหมือนเมื่อกี้กำลังจะกลายเป็นบวก ก็จะเป็น e ที่ j ส่วน kb คูณกับ t ถ้าฐานเดียวกันเลขคูณกันมันคือฐานเดียวกันแล้วคูณกันอยู่ ให้เอาเลขกำลังมาทำอะไรกัน บวกกัน ก็จะกลายเป็นเขียนต่อนะ ขอไม่เขียนก็จะเป็น e ถ้าเอาบวกเอาย้ายนี้ไปอยู่ข้างหลัง เวลาจะได้เขียนเป็นเหมือนบวกเป็นลบใช่ไหมก็จะเป็น e ที่ j ส่วน kb คูณ t ลบ e ที่ i ส่วน kb คูณ t
อืม
อันนี้ยังเท่าเดิมอยู่ ซึ่งจัดรูปอีกนิดหน่อย ก็คือดึงตัวแปรเราได้ออกมาเป็น e ที่ k ลบ e ที่ i คูณ 1 ส่วน kb คูณกับ t e กำลัง แค่นี้ นี่คือที่มาของสูตร ได้ลดการจำก็ให้พิสูจน์สูตรเอา ก็ถ้าสมมติโจทย์ให้มาตืดๆอะไรมา เราก็ดูว่ามันคืออะไรแล้วก็แทนค่าไปปกติ อันนี้คือความน่าจะเป็นที่จะพบโมเลกุลก็ตามนี้ ต่อมาก็คือ Arrhenius equation ซึ่งการเกิดปฏิกิริยาเคมี สมมติเรามีสารตรงนี้เป็นสาร A บวก B การจะมาเกิดเป็น product ได้ สมมติให้ product เป็น C บวก D มันก็ต้องมาชนกัน แล้วก็มีพลังงานมากพอที่จะข้ามไปเนินนี้ ถูกต้องไหม เพื่อให้เกิดเป็นปฏิกิริยา ไอ้ตรงข้างบนนี้เราเรียกว่า transition state หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ สภาวะที่กำลังเปลี่ยนผ่าน หมายความว่ามันจะเป็นจุดที่ A กับ A กับ B รวมกันจะกลายเป็น C กับ D คือจุดตรงนี้ ซึ่งการที่จะไปถึงจุดตรงนี้ เนื่องจากไอ้โมเลกุลตรงยอดเนี่ยมันไม่ค่อยเสถียร เราเลยเหมือนต้องใส่พลังงานเข้าไป ซึ่งพลังงานก็จะมีค่าเท่ากับพลังงานขั้นต่ำก็คือ EA เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาไปได้ เพราะถ้าเกิดเราใส่พลังงานไม่พอ มันก็จะไม่เกิดปฏิกิริยา นึกถึงเราขึ้นบันไดอะเราเดินขึ้นบันไดเรามีขั้นบันไดถูกต้องปะถ้าเราจะยกเท้าให้ขึ้นถึงขั้นบันไดขั้นถัดไป ความสูงขั้นต่ำที่สุดก็คือต้องเท่ากับความสูงของชั้นถูกต้องปะถ้าเรายกเท้าไม่ถึง เราก็สะดุดบันไดก็ขึ้นไม่ได้ หรือเราจะยกสูงกว่าก็ได้ มันก็ข้ามเหมือนกัน ก็คือให้คิดสภาพอันนี้ก็คล้ายๆอย่างนั้น ก็คือเราจะยกเท้า เราต้องยกให้เกินหรือเท่ากับอันเนี้ย ถ้ายกไม่ถึงก็ไม่เกิด ซึ่ง Arrhenius ก็ได้บอกความสัมพันธ์ว่าค่า K นี้ก็คือค่า K เดียวกับค่าคงที่การเกิดปฏิกิริยาที่ตามเลคเชอร์1ถึง3จะเท่ากับ A A คือค่าความถี่ในการชน คูณกับ E กำลังลบ EA คือพลังงานขั้นต่ำ activation energy หาร R คูณกับ T ซึ่งถ้าเราดูสูตรนี้ดีๆ มันจะดูคล้ายๆกับในสูตรนี้ ซึ่งมันก็แค่เปลี่ยนนิดหน่อยก็คือ K จาก K นี้ก็คืออัตราการเกิดใช่ไหม อันนี้ที่เพิ่มขึ้นมาเรามี A A คือค่าความถี่ในการชน E นี่ก็คือเหมือนพลังงาน KB กับ R ก็อย่างที่บอก KB คือคิดแค่1อะตอม R คือคิดเป็นโมเลกุล T ก็คืออุณหภูมิ ถ้าจะจำก็คือจำอันไหนก็ได้ ให้จะจำอันนี้ก็ได้ มันดูคล้ายๆดี ถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นเท่ากับเราก็แค่ใส่ค่าความถี่การชนจาก T ความน่าจะเป็นกลายเป็นการเกิดแทน E ก็เปลี่ยนเป็น EA พอ EA เราคิดเป็นโมลเราก็เปลี่ยน AKB ให้กลายเป็นโมลก็กลายเป็นค่า R แล้วคูณกับอุณหภูมิ เข้าใจปะ ซึ่งบางทีเราอาจจะเจอ Arrhenius equation ในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือทำให้จัดอยู่ในรูปของสมการเส้นตรง ซึ่งเราจะจัดให้เป็นสมการเส้นตรงก็คือเราใส่ล็อกเข้าไปทั้งสองฝั่ง ใส่ล็อกเข้าไปจาก k กลายเป็นล็อก k A เราใส่ล็อกเข้าไปใช่ไหมจริงๆมันคือล็อกของ A คูณกับ e กำลังลบ EA ส่วน RT อย่างนี้ ตรงนี้มันคูณกันอยู่ ล็อกผลคูณเราแยกออกมาได้เป็นล็อกบวกกันอยู่ก็คือล็อก A บวกล็อกของ e กำลังลบ EA ส่วน RT แล้วล็อกกับ e ก็ตัดกันเอาอันนี้ลงมา เราเลยได้หน้าตาอย่างนี้ออกมา และถ้าเรามีสองสภาวะก็ทำเหมือนกันก็คือเอาอันนี้มาจับสมการมาลบกันก็ได้ ก็จะเป็นสมมุติเราจะหาว่าถ้าเทียบเป็นสองกรณีที่อุณหภูมิต่างกันใช่ไหมเราก็จะได้สูตรออกมาเป็น log k 1ลบ log k 2จะเท่ากับ EA ส่วน R อันนี้ขอไปให้เร็วเลยนะ มันคือทำจริงๆก็คือเอาสมการแบบเติมตัวแปร 1 1 ในตำแหน่งเนี้ยเข้าไป เพราะว่านี่เป็นค่าคงที่ปริยาอันเดียวกันค่าพวกนี้ต้องควรจะเท่ากันก็เป็น log EA ส่วน 1 ลบ เราเอา 1 ตั้งแสดงว่านี้ต้องเป็น t 1ลบ 1 ส่วน t 2และ log a มันก็ถูกลบออกมันเลยหายไป ล็อกลบกันอยู่เราก็เปลี่ยนเป็น log k 1ส่วน k 2เท่ากับลบ e a ส่วน r เขียนไปเร็วไปไหมว่า 1ส่วน T 1ลบ1ส่วน T 2ใช่ไหม
ถูกแล้ว
เออ
มันไม่ใช่ว่าทีสองก่อนเหรอ หรือว่า
เออถ้าทีสองก่อนลบไม่ลบมันจะกระจายเข้าไปถ้าทีสองก่อน
เออใช่
อ๋อก็คือลบไม่ต้องอยู่ถ้าเกิดมีลบข้างหน้านี้ก็อ๋อเหมือนกันเหมือนกัน
ใช่ถ้าเกิดจะจัดรูปอีกนิดหน่อยก็คือเอาลบคูณเข้าไปในเนี้ยมันจะสลับตำแหน่งกัน จะจำยังไงก็ได้ หรือจะพิสูจน์เอาง่ายกว่าจะได้ไม่ต้องจำ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเขาให้สภาวะก็คำนวณตามนี้ จบละเลคเชอร์4 concept มีแค่นี้ เออ แค่นี้
ละ
โอเค ต่อมาก็คือ เลคเชอร์ที่5ของอาจารย์ก็คือ mechanism mechanism ก็คืออธิบายเกี่ยวกับกลไกการเกิดปฏิกิริยา ในปฏิกิริยาที่เราเรียนส่วนใหญ่ที่เราเคยเขียนสมการเคมีอ่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบตรงๆตามสมการที่เราเขียน แต่ว่ามันจะเกิดเป็นปฏิกิริยาย่อยๆ อย่างในนี้ก็คือยกปฏิกิริยาของ hydrogenation ของแอลคีน ก็คือเหมือนการเติมพันธะ เติมไฮโดรเจนเข้าไปในแอลคีนนั่นแหละ ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันจะเกิด ค่อยๆเกิดเป็น step เป็น2 step ย่อยตามนี้ ก็คือไฮโดรเจน มาเกาะกับพาราเดียม กลายเป็นรูปแบบแบบนี้ รูปแบบนี้ก่อน จากนั้น ไอไฮโดรเจนนี้มันก็ จากนั้นตัวนี้มันค่อยมารวมกับตัวนี้ กลายเป็นพาราเดียมปกติ ซึ่ง จะเห็นได้ว่าในปฏิกิริยาเนี่ยมันมีสารอยู่หลายๆตัว แต่มันก็จะมีสารบางตัวที่โผล่มาในปฏิกิริยา ก็คือตัวนี้ แล้วก็หายไปไม่อยู่ทั้งในตั้งสารตั้งต้นและผลผลิต ซึ่งไอ้พวกเนี้ยเราจะเรียกว่า intermediate ก็คือไอ้ตัวนี้ ไอ้ H ขีด PD เนี่ย ไอ้นั่นคือ intermediate ของเรา ก็คือเป็นสารที่อยู่ในกระบวนการการเกิด แต่ไม่ได้ออกมาในผลผลิต ต่อมาก็คือ catalyst ก็คือตัวเร่งปฏิกิริยา ตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยก็คือสาร ที่มีอยู่ในตอนแรก แล้วเข้าไปเกี่ยวข้องในปฏิกิริยา แต่เมื่อจบปฏิกิริยาออกมาแล้ว เรายังได้ตัวมันออกมาอยู่เหมือนเดิมอยู่ ในที่นี้ก็คือพาราเดียม ก็คือเราใส่เข้าไปตอนแรกตรงนี้ถูกปะเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้ จนเมื่อปฏิกิริยาสิ้นสุดออกมาแล้ว เราก็เลยได้พาราเดียมออกมา ซึ่งทีนี้ เราก็จะมาหา อัตราของสารแต่ละตัว ซึ่งในที่นี้เราก็จะลองหา ขอเขียนนี่ก่อน ซึ่งเราก็จะมาหา อัตราการ สลายของ H2 เราก็เขียนยังไง ก็คือ d ของ dt ของ H2 ถ้าเราจะหาเขียนในเนี้ยแนะนำว่าเราดูปฏิกิริยาข้างบนจะง่ายกว่า ไม่ต้องดูเป็นปฏิกิริยาย่อย ก็จะเป็นไง ก็จะเท่ากับ ลบ สมมติให้ปฏิกิริยา ช่างไอ้ตรงนี้ไอ้ช่างข้างล่างก่อนนะ ดูแค่ข้างบนก่อนก็พอ ใช้เป็นมีค่า k เป็น k1 ให้เป็น k1 แล้วกัน เป็นมามันก็เป็นลบ K1 ถูกต้องปะเพราะว่ามันต้องลดลงแล้วมันขึ้นอยู่กับ อะไรบ้างก็คือมีความเข้มข้นของ H2 แล้วก็ คูณกับเขียนที่ไม่พอ กับไอตัวนี้ ถูกต้องปะ การเปลี่ยนแปลงของไฮโดรเจนมันขึ้นอยู่กับ2ตัวนี้ ขึ้นตามนี้ หรือถ้าเราดูก็คือถ้าเราจะหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวนี้ก็คือยังไงก็ d ของ dt ก็เท่ากับ ลบ k1 คูณ h2 คูณ ตัวนี้อยู่ เนาะ ต่อมาถ้าเราจะหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของผลผลิตซึ่งถ้าวาดดีๆก็คือตัวนี้ ก็คือไม่มีพันธะคู่ ก็จะเป็น ของตัวผลผลิตเรา จะเท่ากับ คราวนี้เนื่องจากว่ามันเกิดขึ้นมาถูกต้องปะ ดังนั้นค่าก็ควรจะเป็นบวก
อืม
ก็จะเป็นบวกของ K1
อืม
คูณ
S2
H2 คูณ ตัวสารตั้งต้นเรา เนาะเพราะปฏิกิริยาไม่มีการย้อนกลับดังนั้นเราก็ไม่ต้องลบอะไรออกมันเป็นปฏิกิริยาบนไปข้างหน้าเดียว อันนี้คือถ้าเราจะเขียนอัตราการเปลี่ยนแปลงแบบยังไม่ดู mechanism การเกิดของมันก่อนก็คือเราจะเขียนได้อย่างนี้ เขียนเนาะ ต่อมา เวลาเราเกิดปฏิกิริยาจริงมันจะเกิดหลาย step ถูกต้องปะซึ่งแต่ละ step มันจะมีความช้าเร็วไม่เท่ากัน เวลาเราจะหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยเราต้องเขียนจากตัวที่ช้าที่สุดก่อน เพราะถ้าลองคิดสภาพง่ายๆว่า ถ้า step แรกเราเร็วมากถูกต้องปะแสดงว่ามันจะเกิดตัวเนี้ยมาเยอะ แบบปฏิกิริยาเกิดปิ้วปิ้วปิ้วไปใช่ปะ แล้วกว่าไอ้ตัวเนี้ยจะมาทำปฏิกิริยากลายเป็นผลผลิตอะ มันค่อยๆเกิด กลายเป็นว่าปริมาณที่จะเกิดผลผลิตขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับไอ้ตัวก้อนนี้ ขึ้นกับช่วงขั้นตอนนี้ โอเคไหม หรือถ้าปฏิกิริยาแรกมันสมมติเปลี่ยนใหม่เป็นปฏิกิริยาแรกมันช้าและปฏิกิริยาหลังมันเร็วอย่างเงี้ย อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะขึ้นอยู่กับตัวปฏิกิริยาข้างบนถ้ามันก็คือเราก็เทียบดูว่าไหนช้าสุดก็นั้นเป็นกับตัวกำหนด พอมองภาพออกใช่ไหม ออกเนาะ ก็คราวนี้ถ้าเราจะมาเขียน กฎอัตรา เราควรจะเขียนจากปฏิกิริยาไหนก่อน บนหรือล่าง
ล่าง
ล่าง ใช่ไหม เราก็เขียนเลยก็ rate อันนี้ให้เป็น K 2กับ K 3จะเท่ากับ ถ้าเราเลือกปฏิกิริยาก็ช้าก็คืออันนี้ก็ต้องเป็น K 3คูณ H ขีด PD กำลังสอง
สอง
อือฮึ
แล้วก็คูณกับตัวนี้อยู่
นะจ๊ะ
อือฮึ มันเป็นอะไร
ถามว่าทำไมถึงออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่าเลขดุล อย่าลืมถ้ามีเลขดุลเท่าไหร่อยู่ก็กำลังเท่านั้นด้วย
อ่า
อันนี้มันมี2อาจจะดูงงแต่ความจริงคืออย่างนี้ ก็คือมี2ของตัว intermediate นี้ ก็กำลัง2ไป แล้วคูณกับตัวนี้ที่มีแค่1ทีนี้ rate law เราไม่ชอบให้มันอยู่ในรูปของตัว intermediate เพราะเราลองคิดสภาพง่ายๆว่าเวลาเราทำปฏิกิริยา เรารู้ความเข้มข้นของสารตั้งต้นเราถูกต้องปะเราไม่รู้หรอก intermediate เกิดมาเท่าไหร่ดังนั้นเราก็เลยจะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของสารตั้งต้น ซึ่งฟ้าขอเติมลูกศรนิดนึงแล้วกัน อันนี้ถ้าสมมติว่าปฏิกิริยาไปข้างหน้า เราให้เป็น K2
อืม
มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนก็ให้เป็นกำหนดเป็น K4 ก็ได้ หรือถ้าอยากให้เขาไอ้นี่ถ้านี่ชินจะเขียนว่าเป็น K ลบ2ก็คือตรงกันข้ามกับ K2 ปฏิกิริยานี้มันเป็นสมดุลถูกต้องปะ
อืม
เราก็จะได้ความซ้อนอีกอย่างว่า rate ไปจะเท่ากับ rate กลับ ถูกต้องปะ
อืม
มันสมดุลแล้วก็เร็ว
อืม
นะอัตราการเกิดก็เท่ากัน ทีนี้เราก็เขียนออกมาในรูปของ rate ไปแล้วก็คืออะไร ก็คือค่า K2 คูณ H2
สอง P D
มี PD อยู่ ซึ่งอันนี้มันเป็นตัวเร่งจริงๆ อันนี้ตัวเร่งไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะถูกต้องปะล่ะเพราะสุดท้ายถ้าเราเขียนไปมันก็จะตัดกันอยู่ดี
อ่า
ในผลผลิต จริงๆตัวเร่งไม่ต้องเขียน ก็จะมีแค่ตัวนี้จะเท่ากับ rate ย้อนกลับก็คืออะไรก็คือ
เค ลบสอง
k ลบ2ของ h ขีด
P
pd
D ยกกำลังสอง
กำลังสอง เขียนไหม
อ่า
เราจะเอามาแทนในก้อนนี้ เราก็จัดรูปให้อันนี้อยู่เดี่ยวๆก่อน ก็คือย้าย k ลบ2มา เราได้ กำลังสองจะเท่ากับ k 2ส่วน k ลบ2คูณ h 2และเราก็เอาก้อนเนี้ยไปแทนเข้าไป
อืม
ดังนั้น rate law ของปฏิกิริยานี้ก็จะเป็นเท่ากับ k 3คูณไอ้ก้อนที่เราเพิ่งแทนไปก็จะเป็น
เคสอง
k 2ส่วน k ลบ2
H 2
คูณกับ h 2แล้วก็จะมีตัวนี้
กำลังสองเลยปะอ๋อไม่ใช่
นี่ไงเราจัดให้อยู่ในรูปเดียวกันแล้ว
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าในปฏิกิริยานี้มันเป็นกำลังหนึ่งและนี่เป็นกำลังสองเราก็ใส่รูทเข้าไปก็คือจัดให้อยู่ในรูปเดียวกัน
อืม
อันนี้จัดให้อยู่ในรูปเดียวกันเพื่อจะได้คำนวณได้ง่ายๆจากนั้นเราก็เขียนใช่ปะเราก็คูณคูณไปแต่ทีนี้มันคือ k หลายๆตัวคูณกันบางทีเราอาจจะรวมเป็น k เดียวกันก็ได้เพราะมันหลาย k ถูกปะเราอาจจะเป็น rate เท่ากับ k ก็กำเป็น k prime ไปก็ได้แล้ว k prime แล้วก็เท่าก้อน k พวกนี้คูณกันคูณ h 2แล้วก็คูณกับตัวนี้
อืม
ประมาณนี้ rate law ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เสร็จแล้ว